สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราจะมา สอนการใช้งานน้อง AI เพื่อวาดรูปกันนะคะ ก่อนอื่นเลยเพื่อนๆก็คงจะรู้จักกับ ChatGPT นะคะสำหรับใครที่สมัครเป็นโปรเราก็จะได้ DALL-E กันด้วยนะคะ ส้มก็จะทำการใช้ตัว prompt นะคะที่ส้มเขียนออกมาแล้วเนาะแล้วก็เอาไปวางแล้วก็ถามตัวเจ้า DALL-E เลยนะคะ ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เจ้าตัว DALL-E เนี่ยเขาก็จะทำการสร้างภาพให้เรานะคะ ในไอตัวเนี้ยส้มก็จะทำการให้เขาสร้างภาพเกี่ยวกับน้อง flamingo ของเรานะคะ เป็นสไตล์สีน้ำนะคะ แล้วเขาก็จะมีภาพแบบนี้ให้เราเลยนะ แล้วก็เราก็ทำการเลือกเซฟรูปกันนะคะ ต่อไปเราก็จะใช้ prompt ตัวเดิมเนี่ยค่ะ เข้าไปสั่ง ในตัว leonardo.ai นะคะ แล้วก็ใช้ prompt เดียวกันเลย แล้วก็ให้เขาสร้างภาพขึ้นมานะคะ ประมาณ 2 ภาพ เราจะใช้ตัว Leonardo Phoenix นะคะ นี่คือส้มก็ลอง gen ดูบ้างแล้วเนาะ เพื่อนๆสามารถก๊อป ตัว prompt เนี่ย เดี๋ยวส้มจะเอาไว้ให้นะคะ แล้วก็ลอง gen ดู ซึ่งในแต่ละวันเราสามารถใช้แบบฟรีได้นะคะ อันนี้ก็จะดูแบบแปลกๆหน่อย แต่เราก็สามารถ gen ไปเรื่อยๆได้นะคะ แบบฟรีก็ประมาณ 150 เหรียญต่อวันเนาะ ส่วนของส้มเนี่ยส้มก็ซื้อเป็นแบบโปรนะคะ แล้วก็สามารถ gen ไปได้เรื่อยๆนะคะ จนกว่าจะได้ภาพที่เราต้องการนะคะ แล้วก็ลองเล่นดูนะคะ ฝั่งซ้ายมือขวามืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ gen ไปเรื่อยๆจนกว่า ภาพจะถูกใจนะคะทุกคน มันก็คือเราต้องเข้าใจก่อนว่าตัว AI เนี่ยมันก็ train ตัวเองเหมือนกันเนาะเพื่อให้ได้ภาพที่สมประกอบนะคะ เมื่อเราถูกใจแล้วเราก็ทำการกดนะคะ แล้วก็ เซฟเลยค่ะ เซฟเอาไว้สักรูป 2 รูปเนาะ เสร็จแล้วเราก็จะไปที่ Canva นะคะ หลังจากที่เพื่อนๆเคยดู คลิปของส้มมาแล้วเนาะ เราก็จะทำการ create เป็น custom size นะคะ ประมาณ 3,000 คูณ 3,000 พิกเซลนะคะทุกคน เสร็จแล้วเราก็ ทำการเอารูปที่เราเซฟมาจากตัว DALL-E นะคะ หรือว่าตัวที่เป็น Leonardo เนี่ย เอามาอัปโหลดไว้ แล้วก็ทำการสร้างภาพด้วยตัว Canva นะคะ ในที่นี้คือส้มก็จะไปเร็วหน่อยเนาะ เพราะว่า <coughs> ก็เหมือนกับว่าถ้าเพื่อนๆมี ไอเดียก็สามารถเอามาประกอบ เอารูปมาประกอบกันได้นะคะ เราไม่จำเป็นที่จะต้องเอาแค่ รูปเดียวเนาะ ซึ่งไอตัวเนี้ยส้มก็จะเอามาทำเป็น 2 รูปนะ ก็คือตัว flamingo ฝั่งนี้ก่อนนะ ก็ส้มก็จะใช้ตัว Magic Grab นะคะ เนี่ย ถ้าเป็นแบบโปรเราจะใช้ Magic Grab ซึ่งมันก็จะง่ายต่อการออกแบบเนาะ ก็คือเลือกไปเลยแล้วก็ คลิกหนึ่งครั้งนะคะ เขาก็จะเลือกตัวรูป flamingo ให้เราเลยเนี่ย แล้วก็สามารถใช้ตัว brush เลือกขึ้นมาอีกนิดนึงอันไหนที่มันไม่มีนะคะ แล้วก็ grab มันก็จะทำการแยก layer ให้เรานะ แต่ว่าถ้าเพื่อนๆไม่มี Canva Pro เพื่อนๆก็สามารถใช้พวก remove background ที่ส้มเคยสอนในคลิปไว้ได้นะคะ หรือแบบที่เป็นใน Illustrator ก็ได้ ก็คือเราสามารถใช้ตัวไหนก็ได้ค่ะในการสร้างสรรค์ผลงานเนาะ มันไม่มีอะไรตายตัวนะคะ อย่างอันนี้ก็คือส้มก็ดึงน้อง flamingo ออกมาแล้วนะคะ เราก็จะทำการลบตัว background ออกไปนะคะ ก็เหลือแต่ flamingo เนี่ยใส่หมวกคริสต์มาสอยู่นะคะ แล้วก็มันก็จะมีอีกตัวหนึ่งที่ส้มจะทำเนาะนะคะ เราก็จะใช้วิธีแบบเดียวกันเลย ก็คือตัด background ออกนะคะ แล้วก็ไปที่ Edit แล้วเราใช้เครื่องมือ Magic Grab นะคะ ทำการเลือกตัว น้อง flamingo นะคะ เสร็จแล้วมันก็จะทำการแยก background ให้เรานะคะ ส้มก็จะย้ายไปอยู่อีกอันนึงนะทุกคน แล้วก็จะทำการ กลับตัวรูป flamingo นะคะ ก็ทำการคลิกขวานะคะ แล้วก็ไปที่ layer นะคะ ไม่ใช่สิ ตรง flip ข้างบนนะคะ โทษที flip แล้วก็น้องตัว flamingo เนี่ยก็จะหันหน้าเข้าหากันนะ แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะว่าจะออกมาหรือดีไซน์แบบไหนนะคะ ลองทำกันดูนะ ก็พยายามอย่าให้มันซ้ำหรือเหมือนกันนะคะ <coughs> อาจจะเอา รูปที่เกี่ยวกับพวกคริสต์มาสมาตกแต่งด้วยก็ได้นะคะ ส่วนไอ้พวกดอกไม้อะไรเงี้ย ส้มก็จะใช้วิธีเดียวกันนะคะ ก็คือใช้ Magic Grab เหมือนกันค่ะ ในการจัดเรียงนะ ค่ะ จากนั้นนะคะเราก็ทำการตกแต่งรูปนะคะ โดยที่ส้มจะให้ background เนี่ยเป็นรูป พวกดอกด้วย 1 ชิ้นนะคะ แล้วก็อีกอันนึงก็คือเป็นแบบ พื้นหลังแบบเรียบๆเลยนะคะ ส้มก็จะทำแบบไป2อันเนาะ เผื่อเวลาเราอัปโหลด เราก็จะได้มีทั้ง2แบบค่ะ เสร็จแล้วเนี่ยเพื่อนๆก็ทำการ เซฟนะคะ โดยไปที่แชร์นะคะ แล้วก็ ดาวน์โหลดนะคะ เราจะดาวน์โหลดตัวเนี้ยเป็น PNG กันนะคะ เสร็จแล้วก็ทำการดาวน์โหลดรูปทั้งสองนะคะ โดยจะมี 3,000 คูณ 3,000 พิกเซลนะคะ ก็ขอให้รูปมันใหญ่หน่อย หลังจากนั้นนะคะ ทุกคนก็สามารถไปเช็ครูปได้นะคะ เนี่ยพอมันเป็นแบบพื้น PNG เนาะ มันก็จะเป็นแบบพื้นหลังโปร่งใสนะคะ จากนั้นเราก็จะไปอัปโหลดรูปพวกนี้ กันที่เว็บ Redbubble กันนะคะ ถ้าเพื่อนๆสมัครแล้วก็ทำการ เปิดร้านแล้วเนี่ย ก็สามารถไปอัปโหลดงานได้เลยนะคะ อันนี้ส้มก็จะทำการอัปโหลดไวๆเลยนะคะ ทุกคน ก็จะเอาตัวนี้แหละ เอาน้อง flamingo ใส่หมวกเนี่ยค่ะ เราสามารถที่จะ ทำการเลือกสินค้าได้นะคะ ถ้าเราเลื่อนไป เราอยากจะเอาหมวก เอาเสื้อ หรืออะไรก็แล้วแต่เพื่อนๆก็สามารถที่จะ เลือกได้นะคะ โดยกดที่ enable นะคะ ส่วนอันไหนที่คิดว่า ภาพมันไม่สวยเพื่อนๆก็ไม่ต้องเอา ก็กดปุ่มเขียวให้มันเป็นสีขาวไปเลยนะคะ <coughs> แล้วก็เราสามารถปรับสีเสื้อได้นะคะ ให้มันเป็นสีเทาเข้ม หรืออะไรก็แล้วแต่ อันนี้ค่ะ เพื่อนๆก็ลองกดไปดูนะคะ จากนั้นนะคะ เราก็จะทำการเลือก background เป็นสีพื้นของหมวกนะคะ เราก็สามารถปรับแต่ง โดยการเลือกได้ แล้วก็หรือสามารถจะทำเป็นแบบแนว pattern ก็ได้นะคะ เพื่อนๆลองเล่นดูนะ อันไหนที่อยากเอาก็กด enable ไปเลยค่ะ ก็ทำเป็น pattern แล้วก็ ปรับแล้วก็ขยับรูปได้นะคะ ซึ่งในคลิป ของ YouTube ของส้มเนี่ยก็จะมีวิธีการสอนอัปโหลด แบบละเอียดไว้ให้ด้วยนะคะ เพื่อนๆสามารถ ไปเลื่อนดูได้กันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบบ ไปไวนิดนึงนะคะ แต่เชื่อว่าเพื่อนๆคนไหนที่ทำอยู่แล้วก็น่าจะคุ้นเคยกับตัว Redbubble ดีนะคะ ต่อไปเป็นการใส่แท็กนะคะ เราก็จะเอารูปเนี้ยไปถามตัว ChatGPT นะคะ ได้ว่าให้เขาหาตัว Tag and Keyword สำหรับ Etsy ให้เรานะคะ แล้วเราก็กด Enter แล้วก็ถามเขาไปได้เลยค่ะ ซึ่งตัวฟรีเนี่ยก็สามารถใช้ได้เช่นกันนะคะ เขาก็จะเขียนมาให้เราเลยนะทุกคน ซึ่งจริงๆเราสามารถถามเป็นภาษาไทยได้นะคะ นี่เขาก็จะให้แท็กกับ keyword เรามานะคะ ส้มก็จะทำการ Copy ตัวแท็กตัวนี้นะคะ เนี่ย ของ ChatGPT เนาะ แล้วเราก็ กลับไปที่ตัว Redbubble กันนะคะ เราก็จะใส่ตรงแท็กก๊อปมาวางเลยค่ะ แล้วก็ทำการกดทำเครื่องหมาย ให้มันอยู่ใกล้ๆกันเนาะ ใส่คอมมาด้วยนะคะ นี่ก็จะเป็นตัวอย่างที่ส้มทำเนาะ ส้มก็ Copy มาหมดเลย ซึ่งมันก็จะมีตัว แท็กที่ใกล้เคียงนะคะ เสร็จแล้วก็เอา keyword เนี่ยมาใส่ตรง title นะคะ ให้มันเหมือน สอดคล้องกับชื่อ ตัว Product ที่เราจะขายนะทุกคน เสร็จแล้วก็กด Save นะคะ เขาก็จะทำการ อัปโหลดรูปของเรา แล้วก็ขึ้นอยู่ใน Mock Up เพื่อเตรียมขายได้เลยนะคะ เสร็จแล้ว หลังจากนั้นเพื่อนๆก็สามารถทำการกดที่จุด 3 จุดเพื่อทำการเซฟรูปได้นะคะ หรือว่ากด Preview ดูรูปได้นะ เนี่ยค่ะ นี่ก็จะเป็นตัวอย่างที่ส้มทำเสร็จแล้ว ซึ่งมันก็จะอยู่ในตัว เสื้อนะคะ หรือจะทำเป็นกระโปรง หรือว่าเป็นลายภาพต่างๆ เพื่อนๆก็ลองเอาไปทำกันดูนะคะ แล้วเราสามารถดาวน์โหลดรูปพวกนี้ไปโปรโมทได้ที่ Instagram Facebook หรือ Pinterest ก็ได้นะคะ ซึ่ง Pinterest เนี่ยน่าสนใจเหมือนกัน เดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยวส้มจะมาสอนนะคะ และนี่คือตัวอย่างผลงานนะคะ ฝากเพื่อนๆ ฝากกดไลค์ กดติดตามกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ